ตอนนี้เราจะไลฟ์เสร็จให้ดูตำบลบางจะเกง ดอนไหหลอดร้านอาหารเดี๋ยวค่อยดูถนนก่อน
พายุเข้าเมื่อคืนเลยตอนตี 4
พายุเข้าตอนตี 4ทุกท่านดูถนนก่อนนะคะอันนี้ถนนทางไปดอนไหหลอด
ไม่เหลือไม่ของน้ำเยอะอะ
บ้านพังหมดเลยก็บอกไม่เหลือเลย
โอ้
นี่ก็ดูของบนถนนก่อนนะคะ
โหร้านมันจะเหลือไหมเนี่ย
อันนี้ร้านอาหารสายชนซึ่ง
โอ้ยสะพานระเบิดหมด
ตะพานพังหมดเลยตะพานปูนระเบิดหมดเลยนะคะอันนี้เป็นร้านอาหารสายชนอันนี้คือถนนนะคะ ร้านใครว่าไม้กระดานลอยมา
อะไรอะน้ำไหอามเนี่ย
น่าจะเป็นลูกอีนกลูกอี
ใช่
อันนี้มีตำปู
หาทางไปไม่เจอ
คือพังหมดเลยค่ะ
โอ้ทาง
เฮ้ยตู้ชั้นของใครลอยมาวะเนี่ย
โอ้ยของบ้านนี้
เฮ้ยของบ้านใครลอยมาเนี่ยซึ้งอะไรตาอะไรเนี่ย
ไปดูหลักร้านอะ
เหรอ
ร้านไม่เหลืออะไรเลย
ตายห่า
ต้องลงมาอยู่ไอ้ทุนกันหมดเลยอะ
เฮ้ย
เหรอ
เจ๊น้อยร้านริมทะเลไม่เหลือเลยเห็นไหมน่ะ
ที่ร้านก็ไม่
ไหน
นั่นงานริมทะเลนะไม่เหลือเลยนะ
เหลือ
โอ้โหของเข้าไปอยู่ในป่าหมดเลยนะคะพี่ร้านอาหารพังหมดเลย
ไอ้น้อยไปดูที่ร้านยายเชียนไม่เหลือเลย
เฮ้ยไปไหนหมดเลยวะเนี่ย
ไปกันน้ำหมดเลย
เหรออ้าวแล้วกระดงกระดานทำไงอะ
เฮ้ยแล้วของเองอะเป็นไงมั่ง
ก็ต้องตามเก็บอะของยายชิดหายไปช่องนึง
เหรอ เขาบ้านตาช่อนก็พัง
แล้วถังเถิงนี่ของเองปะเนี่ยถังเถิงนี่ของเองปะเนี่ย
ไม่รู้ของใครเป็นของใครข้ามฝั่งมา
ต้องตามของนะของยายฝันน่าจะเยอะ
ของใครนะ
ในฝั่งที่ทำปลา
ยายฝัน
เหรอ
เหรอ
โล่งหมดเลย
กูว่างั้นล่ะ เฮ้ยดูดิมีซงมีซึ้งมีตรงมีเตาอะไรก็ไม่รู้
ของใครเป็นของใครก็ไม่รู้
เนี่ยลมมาฝนมาไอทีมถามเขาว่าไงแม่ไม่นอนแล้วเหรอนอนห้องไงกูจะลงไปดูห้องน้องกูเปิดหน้าต่าง
ไป ดูเลยเคียงทะเลหายไปข้างหน้า
เหรอ ร้านอาหารร้านน้องกุ้งได้หายไปหมดเลยทั้งหลังเลยนะคะหายหมดเลยค่ะ
โอ้ยนู่นเคียงทะเลอ่ะ
เคียงทะเลก็หายทั้งหลังเลยค่ะ ไอ้เป้งร้านยังเป็นไงมั่ง
เลย
เหรอ
หน่อยแสดงว่าแข็งแรงเที่ยไง
อุ้ยตายร้านยายเชียนไม่เหลือเลย
ก็ถึงได้บอกเจ๊หน่อยว่าร้านยายเชียนไม่เหลือเลยเจ๊หน่อยบอกเจ๊หน่อยก็
เห็นแต่ราคาจอดรถไงที่หายไปทั้งหลังหายหมดเลยเลี่ยมเลยนะคะ
พูดนั่นน่ะ โอ้ยจะผ่ายแล้วน้ำท่วมร้านแน่เลยกูว่า คงหลังคาไม่เปิดหมดไปแล้วล่ะอ๋อจะบังห้องน้ำ
ร้านอาหารน้องกุ้งเหลือแต่ในตำนานหายไปหมดแล้วนะคะ
จ่ายแล้วหมดเลยน้อยเหลือแต่ห้องนอน
หายหมดเลยไม่เหลือเลย
เหลือแต่ห้องครัว
ห้องนอนตรงนู้นเป็นปูนไง
โอ้
อ้าวบ้านพี่สาวเราเป็นยังไงมั่ง เฮ้ยเป็นไงมั่งโอ้โหตายห่าแล้ว นี่ดูขยะเต็มบ้านหมดเลย
เอาดูเข้าไปเนี่ยดูเนี่ยบ้านพี่ยอดเนี่ย
บอกว่าเดี๋ยวจะถ่ายร้านอาหารให้ดูพังหมด
มีเงินเยียวยาไหม ลูกหยียายแมวถามว่าทำอะไรอยู่ลูก อ๋อวิทน้ำได้ยินไหมว่าเขาวิทน้ำ
เคียงทะเลก็พังนะคะแต่พังหลังหน้าพังนิดหน่อย แต่ว่าร้านอาหารนี่ได้รับความเสียหายเยอะมากเลยค่ะเยอะมาก โอ้โหไม่ต้องพูดถึง เฮ้ยข้างหน้าเป็นไงมั่ง ข้างหน้าร้านเป็นไงมั่ง เออเยเชียนพังหมดไปเลยหายไปเลยทั้งหลัง
หมดหลังเลย
อ๋อครัวหอยหลอด เออ สงสัยลมมันเข้าเป็นช่อง
ลงเข้าเป็นช่อง
ลมเข้าเป็นช่องสงสัยช่องแต่ช่องกับช่องเยเชียนโดนหนัก
เอาไว้ วันนี้ว่ามีไม่หายดูไปเลยนะเป็นแอ่ง
เออ อันนี้ร้านอาหารนะคะ
กระดาน อุ้ยในกระดาน
ได้รับความเสียหายมากเลยค่ะพังหมดเลยค่ะ
ร้านใครวะ
ร้านไอ้ปิวประภัสสรไอ้ปิวประภัสสรหูยพังหมดเลยค่ะพี่หน้าทะเลพังหมดไม่เหลือเลย
พัดสอน
เดี๋ยวจะมาถึงร้านใหญ่ร้านครัวหอยหลอดนะคะครัวหอยหลอดพังหมดทั้งหลังเลยค่ะ ร้านอาหารครัวหอยหลอดพังหมดเลย